แม่จีนแกล้งถามน้องลิซ่าที่ออสเตรเลีย แล้วก็มีหนุ่มนายแบบชาวอเมริกันหวังแซงคิวหนุ่มๆคนอื่นๆ เพื่อคุยกันกับน้องลิซ่าเป็นการส่วนตัว แต่ใครจะเป็นผู้โชคดี มีแต่คนเนี่ยอยากจะคุยกันกับเธอมากๆเลยนะคะ ก็มาเล่าเรื่องราวดีๆก่อนเลยละกันค่ะ โดยเมื่อวันก่อนเนี่ยน้องลิซ่าก็ไปเดินช้อปปิ้งในห้างของประเทศออสเตรเลียใช่ไหมแล้วก็มีแม่จีนคนนึงค่ะ บอกว่าเจอกันกับเธอ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่แน่ใจก็เลยแกล้งถามว่าคุณหน้าเหมือนลิซ่าจังเลยนะคะ แล้วน้องลิซ่าค่ะก็ตอบว่าหนูเองค่ะลิซ่าแหมแม่จีนนะคะเล่นมุกค่ะ จริงๆเนี่ยคงอยากจะเข้าไปทักทาย แต่ว่าหาเรื่องแกล้งถามนั่นเองนะคะ โดยแม่บาจีน 57 ค่ะเล่าว่าเจอน้องลิซ่าในร้านเสื้อ รู้ว่าเพื่อนของตัวเองเนี่ยชอบน้องลิซ่ามากๆ ก็เลยมาขิงนะคะ ว่าน้องลิซ่าเนี่ยไปที่ร้านแล้วก็ซื้อเสื้อของเธอเนี่ยไปหลายตัวเลยค่ะ โดยเจ้าของร้านเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ ว่าใช่น้องลิซ่าหรือเปล่า เลยถามว่ามีคนเนี่ยเคยบอกคุณไหมว่าคุณเหมือนลิซ่ามากๆ หรือว่าคุณคือลิซ่า แล้วน้องลิซ่าค่ะก็ทำท่าดีใจแล้วก็บอกว่าหนูเองค่ะ ยังเล่าอีกด้วยนะคะว่าตอนที่เลือกเสื้อผ้าก็คือได้ยินน้องลิซ่าเนี่ยพูดภาษาเกาหลี ตอนน้องเนี่ยลองเสื้อนะก็เลยถาม manager นะคะว่าอาทิตย์หน้าไม่ใช่เหรอคะ ถึงจะมีคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์เล่นที่ซิดนีย์ซึ่งพี่ manager นะคะก็บอกว่าอาทิตย์นี้เนี่ยเรามีคอนเสิร์ตที่เมลเบิร์นก่อนครับ เธอก็เลยบอกว่าไม่คิดเลยนะคะว่าน้องลิซ่าค่ะจะมาที่ซิดนีย์ก่อน คือเธอค่ะดีใจมากๆที่ได้เจอกันกับน้องลิซ่านั่นเองแหมไม่ค่อยเนียนเลยนะคะว่าไม่รู้จักน้อง แต่ว่ารู้นะคะว่าจะมีคอนเสิร์ตที่นั่นด้วยค่ะคุณผู้ชม ตลกดีนะคะในการแกล้งเนียนตีสนิทหาเรื่องคุยด้วยนะคะ แล้วก็เจ้าตัวค่ะยังบอกอีกด้วยนะคะว่าตัวจริงของน้องลิซ่าคือ nice มากๆ ตัวเล็กๆ น่ารัก สวยกว่าในจอเยอะเลย รสนิยมก็ดีชีวิตส่วนตัวของเธอนั้นเหมือนกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เหมือนสาวน้อยเลยค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายนะคะที่ไม่ได้มีรูปมาฝากเราเนาะเพราะว่าเห็นบอกว่าพี่ manager ค่ะไม่ให้ถ่าย เรียกว่าแต้มบุญสูงมากๆนะคะ ที่ได้เจอน้องลิซ่ากันแบบใกล้ชิด ส่วนอีกคนค่ะ ก็พยายามมาเป็นปี นั่นก็คือหนุ่ม Vinnie Hacker ค่ะ เป็นนายแบบคนดังฝั่งอเมริกา มีคนกดติดตามใน IG ของเขาเนี่ยกว่า 5 ล้าน follower กันเลยทีเดียวนะคะ เจ้าตัวค่ะพยายามที่จะ direct message นะคะไปหาน้องลิซ่า มีการส่งรูปเสื้อนะคะที่ทำเป็นเหมือนกับตุ๊กตาน้องหมาค่ะ แล้วก็มีการมาตัดพ้อว่าส่งข้อความนี้เนี่ยไปหาน้องลิซ่ามาเป็นปีแล้วนะคะ แต่เธอค่ะก็ไม่ยอมตอบกลับมาเลย โถพ่อหนุ่มคิดจะลัดคิวเลยเหรอคะเนี่ย สุดท้ายค่ะแห้วรับประทานค่ะก็ไม่ซ้ำเติมนะคะ ได้แต่บอกว่าไปหาหางแถวให้เจอก่อนนะคะพ่อหนุ่มแอดก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ มีทั้งคนที่แต้มบุญสูงโชคดีนะคะ ได้เจอกันกับน้องลิซ่า แล้วก็มีคนแห้วค่ะ ถึงแม้ว่าจะหล่อมากก็ตามนะคะ คุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า